เมื่อวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2568 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันเอกเกียรติศักดิ์ พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ตรวจการเตรียมความพร้อม ในการดำเนินโครงการปรับปรุงเส้นทางคมนาคม และขุดลอกแหล่งน้ำประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ในพื้นที่ตำบลโคกตะเคียนและตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ การตรวจในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดแนวทางการปฏิบัติให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่วางไว้ ทั้งในด้านคุณภาพ ประสิทธิภาพ และการใช้ประโยชน์ร่วมกับชุมชน เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีเส้นทางคมนาคมที่สะดวกปลอดภัย และมีแหล่งน้ำเพียงพอสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตร อันจะนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิต และสนับสนุนการพัฒนาอย่างยั่งยืนในพื้นที่ชายแดน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัย พรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54